เอาดีๆนะฮะต้องตอบถูกให้ได้มากกว่า 3 ข้อขึ้นไปใครที่สามารถทำคะแนนได้มากกว่า 3 ข้อขึ้นไปแล้วอยู่ด้วยกันจนข้อที่ 10 นะครับคุณมีโอกาสที่ได้ J Pass นะครับวันนี้แผ่นที่ 1 เพื่อเอาไปชิง iPad Gen 9 เอาเลยนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้ว #01 ตัวการ์ตูนตัวนี้มีชื่อว่า อะไรครับขอดูรูปครับ โอ้เอาเว้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่โด่งขอสมาธิในการวาดแป๊บนึงนะฮะ เอาละฮะ #01 ครับ
เดี๋ยวจะมีใบ้ด้วยเพลง
โอ้เดี๋ยวจะมีใบ้ให้ด้วยใบ้ด้วยเพลงถ้าเกิดพร้อมแล้วลองดู music เพลงนี้ก่อนตัวการ์ตูนตัวนี้เป็นตัวการ์ตูนที่ชื่อว่าอะไรครับเปิดมาเลยครับ เอาละไอตัวนี้มันตัวอะไรนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกัน เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วน้องๆลองฟังเพลงดูครับตั้งใจฟังเพลงครับนี่คือเพลงอะไร ตั้งใจฟังเพลงก่อนนะที่รัก นะครับ อัตมาจังเซเลอร์มูน เซเลอร์มูนหลายคนตอบเซเลอร์มูนขอตอบตรงนี้เลยว่า #01 ไม่ใช่เซเลอร์มูน นี่ครับรูปที่ที่ผมวาดนะฮะจะเป็นรูปนี้ครับเอาแล้วนะฮะหลายคนตอบเข้ามาว่าลูฟี่หลายคนตอบเข้ามาว่าลูฟี่จากวันพีซเอาละ #01 ลูฟี่จากวันพีซเป็นยังไงบ้างฮะรูปภาพที่พี่โด่งวาด <laughs> นี่อาจารย์ให้เกรด A บวกได้ไงวะงงมากเลยนะฮะเอาละเนฟล่าเดี๋ยวเฉลยให้หน่อยเฉลยเอารูปมาครับเฉลยมาเลยครับการ์ตูนตัวแรกของผมนะฮะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองตะดึง ลูฟี่จากวันพีซถูกต้อง